ไปติดตามโครงการรวมพลังแผ่นดินแม่ใจรักษ์ดินกันที่จังหวัดพะเยานะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยก็รวมพลคนจิตอาสาไปร่วมกันปลูกป่า สองแสน ต้นครับ ปลัดสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกถึงการจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่า สองแสน ต้นตามโครงการพลังแผ่นดินแม่ใจรักษ์ดิน Road to World Soil Day เส้นทางสู่วันดินโลกครับเพื่อสร้าง passion ให้พี่น้องประชาชนร่วมกันทำความดีด้วยจิตอาสาในทุกที่ทุกเวลาเพื่อโลกของเราครับกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงปางปูเลาะหมู่ สิบสาม ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนจากพื้นที่ต่างๆของอำเภอแม่ใจรวมทั้งเจ็ดภาคีเครือข่ายประชาชนจิตอาสาในพื้นที่มาร่วมงานด้วยนะครับในงานนี้มีการร่วมกิจกรรมปลูกต้นพญาเสือโคร่งที่สนามโรงเรียนเก่าบ้านปางปูเลาะและบริเวณบ้านผาแดงเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่เพื่อที่จะคืนผืนป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยครับปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกนะครับว่ากิจกรรมอาสาปลูกป่า สองแสน ต้นจัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงถึงการหวงแหนรักษาทรัพยากรธรรมชาติเป็นการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำสร้างความตระหนักรู้ถึงการฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับโลกใบนี้ครับโดยการใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะครับมาร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับส่งผลให้เกิดจิตสำนึกในการรักษาป่าต้นน้ำด้วยจิตใจของความเป็นจิตอาสาเพื่อให้ประเทศไทยและโลกใบนี้โลกใบเดียวของเรามีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับการจัดกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้นะครับเป็นการจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โดยมีการจัดควบคู่ไปกับงานเดินวิ่งปางปูเลาะเทรลหรือว่าพะเยา Hilltide Trail Run สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นการสร้างการศึกษาการเรียนรู้พันไม้ความอุดมสมบูรณ์ของป่าอุทยานแห่งชาติดอยหลวงนะครับและยิ่งไปกว่านั้นในพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่จังหวัดพะเยาถือว่าเป็น Unseen Thailand ที่ผู้ร่วมกิจกรรมนักวิ่งรวมถึงนักท่องเที่ยวต้องมาเที่ยวชมครับและตลอดเส้นทางที่วิ่งไปนะครับทุกคนยังได้ร่วมกันเก็บขยะพลาสติกรวมถึงเศษกิ่งไม้ที่กีดขวางทางวิ่งอีกด้วยนะครับซึ่งทุกคนก็ร่วมทำด้วยจิตใจที่เป็นจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับสมดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่พระองค์ประสงค์ให้คนไทยทุกคนทำความดีด้วยจิตอาสาครับ